สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามเพื่อได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งครับ ที่แรกไทยรัฐทอล์กเปิดใจแหม่มโพธิ์ดำจดหมายถึงนายกตู่ ดุเดือดรายการไทยรัฐทอล์กเปิดใจแหม่มโพธิ์ดำที่แรกผ่านแอปพลิเคชัน LINE เปิดจดหมายจากใจถึงนายกรัฐมนตรี รายการไทยรัฐทอล์กมีโอกาสได้พูดคุยกับเพจแหม่มโพธิ์ดำที่แรกโดยเธอขอให้เรานำเสนอแถลงการเป็นจดหมายปลายเปิดถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาดังนี้ สวัสดีค่ะลุงนี่แหม่มโพธิ์ดำเองจำได้ไหมเพจเล็กๆเพจหนึ่งที่ลุงตู่เคยชมในวันศุกร์ว่าเป็นเพจน้ำดีคอยช่วยเหลือสังคมเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้ควีนเป็นงงค่ะว่าลูกน้องลุงกำลังทำอะไรอยู่มาหาว่าเพจลงข้อมูลอันเป็นเท็จต้องเปิดเผยตัวตน แทนที่จะไปจับไปตามสืบว่าตาบอยหรือว่าตาพันยศเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงตรวจเช็คบัญชีมันและคนรอบข้างยังไงก็เจอ แหล่งข่าวส่งสลิปโอนเงินให้เพียบกลับให้ตำรวจแก้เกมบอกว่าบอยเขาเป็นคนใสๆซื่อๆไม่มีอะไรหรอกแล้วให้คนของรัฐบาลมาเล่นงานคนแฉที่เสี่ยงลงรายละเอียดทุกเรื่องเพื่อที่จะช่วยชาติตามหาหน้ากากข้อมูลทั้งหมดบอยมันก็ลงของมันเอง ฝากบอกสนธิยาลูกน้องลุงทีว่าควีนไม่ไปปอท.ค่ะเชิญใช้อำนาจให้เต็มที่ในการบีบบังคับให้เพจออกมาตายแทนคนทำผิดแล้วเดี๋ยวรู้กันค่ะ ว่าคนทิ้งชีวิตแล้วเขาจะสู้ตายขนาดไหนชีวิตก็มีชีวิตเดียวถ้าต้องแลกกับการเปิดโปงความอยุติธรรมที่เกิดตอนนี้มันก็คุ้ม จากที่ควรจะได้รับคำชมจากรัฐบาลที่เราออกมาช่วยเปิดโปงเรื่องหน้ากากที่หายไปจนหลายโรงพยาบาลได้รับความช่วยเหลือกลายเป็นจะได้หมายเรียกแทนลุงว่ามันถูกต้องไหมคะฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะแหม่มโพธิ์ดำสืบเนื่องจากกรณีนี้ก่อนที่คุณแหม่มโพธิ์ดำจะออกมาเปิดใจแล้วก็ฝากถึงคุณสนธิยามาฟังข่าวนี้กันเลยครับ เด็กพลังประชารัฐโดดป้องธรรมนัสบุกร้องปอท.ให้กระชากหน้ากากแหม่มโพธิ์ดำ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 11 มีนาคมที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบก.ปอท.นายสนธิยาสวัสดีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเข้าพบพนักงานสอบสวนกก.3 บก.ปอท.
เพื่อขอให้ตรวจสอบเพจแหม่มโพธิ์ดำ หลังโพสต์เรื่องนายสอนสุวี ผู้ระวีรัตน์วัชรี หรือว่าเสี่ยบอย ที่อ้างตัวว่ารู้จักผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหนึ่ง ที่มีหน้ากากอนามัยกว่า 200 ล้านชิ้น นายสนธิยากล่าวว่าก่อนอื่นตนยอมรับในการทำงาน หลังได้ติดตามเพจแหม่มโพธิ์ดำมานาน แต่เมื่อได้นำเรื่องของเสี่ยบอยกักตุนหน้ากาก 200 ล้านชิ้น มาโพสต์เผยแพร่ จนมีผู้คนแชร์เป็นจำนวนมาก จนอาจจะเกิดความวุ่นวายตามมา ซึ่งตนมองว่าเป็นข้อมูลเท็จ เนื่องจากตนทราบข้อมูลมาว่า ประเทศไทยมีโรงงานผลิตหน้ากากทั้งประเทศอยู่ 13 แห่ง ผลิตได้วันละ 1.2 แสนชิ้น นายสนธิยากล่าวต่อว่า หากจะมีหน้ากากได้มากขนาดนั้น ต้องสั่งซื้อจากโรงงานทั่วประเทศมาไม่ต่ำกว่า 7 เดือน แต่สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดเพิ่งจะผ่านมา 2 เดือนนี้ จึงต้องการให้บก.ปอท.ตรวจสอบเพจแหม่มโพธิ์ดำ เนื่องจากมีโปรไฟล์ที่ไม่ชัดเจน ไม่มีรูปปัจจุบัน ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ หรือสถานที่ติดต่อ นายสนธิยากล่าวต่ออีก นอกจากนี้เพจแหม่มโพธิ์ดำยังเปิดรับบริจาคเงินได้เกือบ 1 ล้านบาทจากบุคคลแวดวงต่างๆ และจัดซื้อหน้ากากอนามัยภายในคืนเดียว 2.5 หมื่นชิ้น นั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะสินค้าดังกล่าวอยู่ในหมวดสินค้าคุ้มครองของกรมการค้าภายใน ถามว่าไปเอามาจากที่ใด นายสนธิยากล่าวอีกว่า หลังเกิดเรื่องขึ้นแหม่มโพธิ์ดำก็ปิดตัวไป ก่อนจะกลับมาเปิดอีกครั้ง ตนมองว่าเพจแหม่มโพธิ์ดำ ควรให้ชัดเจนทุกอย่าง หลังจากนี้เมื่อทราบตัวแล้ว ตนจะมาแจ้งความดำเนินคดี ฐานนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกครั้ง นายสนธิยากล่าวฝากถึงพรรคประชาธิปัตย์ที่เรียกร้องให้ปรับคณะรัฐมนตรี ตนมองว่าตามมารยาทแล้วเป็นสิทธิ์ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และตนขอถามกลับว่าในอดีตเคยมีรัฐมนตรีไปพัวพันเรื่องกัญชา ตอนนี้ยังเป็นสสอยู่ใช่หรือไม่ ยืนยันว่าตนยังศรัทธาในความสุจริตของการทำงานคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายสนธิยากล่าวอีกว่าตนยังเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร มีคณะทำงานเป็นผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านจะไม่รู้รายละเอียดของคนติดตามทั้งหมดแน่นอน ยืนยันว่าการมาครั้งนี้ไม่ได้มีใบสั่ง แต่ตนมาในนามส่วนตัว โดยไม่ได้แจ้งกับพรรคก่อน หากแหม่มโพธิ์ดำมั่นใจว่าจะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ก็ขอให้ออกมาเปิดหน้าเหมือนนายศรีสุวรรณจรรยาที่เปิดหน้าชัดเจน และไม่สนที่ถูกฟ้องกลับที่เคยเรียกร้องจนพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้ว นายสนธิยากล่าว ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราลองมาฟังการเปิดใจของคุณแหม่มโพธิ์ดำจากกรณีที่เกิดขึ้นดูนะครับ แหม่มโพธิ์ดำเป็นงงคูณสองถูกสนธิยาแจ้งความล่าตัวปมหาหน้ากากอนามัย แหม่มโพธิ์ดำเป็นงงคูณสองถูกสนธิยาจากพรรคพลังประชารัฐเข้าแจ้งความล่าตัวปมหน้ากากอนามัย ข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จากกรณีที่นายสนธิยาสวัสดีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเข้าร้องกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นการส่วนตัว ในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนของพรรค โดยมาร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อหาตัวแหม่มโพธิ์ดำมาให้การกับเจ้าหน้าที่เรื่องหน้ากากอนามัยและแจ้งความแหม่มโพธิ์ดำข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะตนเชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาล ล่าสุดเพจ Facebook Dharma Axis ได้โพสต์ข้อความระบุว่าจากประเด็นล่าสุดควีนฝากมาดังนี้ สวัสดีค่ะเป็นงงมากนะว่าคุณกำลังทำอะไรกันอยู่มาหาว่าเพจลงข้อมูลอันเป็นเท็จต้องเปิดเผยตัวตน แทนที่จะไปจับไปตามสืบว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง ก็มันโพสต์ของมันเองทุกอย่างคลิปก็มีหน้ากากก็เพียบก็ตรวจเช็คบัญชีมันและคนรอบข้างเอาสิแต่มาตามหาตัวคนแฉ ที่เสี่ยงลงรายละเอียดทุกเรื่องเพื่อช่วยชาติตามหาหน้ากากขอบอกว่าไม่ไปค่ะไม่สะดวกอยู่ต่างประเทศ เชิญทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวรู้กันค่ะว่าคนทิ้งชีวิตแล้วเขาจะสู้ตายแค่ไหนชีวิตก็มีชีวิตเดียวถ้าต้องแลกไปกับการเปิดโปงความอยุติธรรมที่เกิดตอนนี้ก็คุ้ม ล่าสุด Facebook รายหนึ่งที่คาดว่าเป็นควีนได้โพสต์ข้อความใต้โพสต์ดังกล่าวว่า จะมาตามหาตูทำไมก็ไอ้บอยมันโพสต์ของมันเองเขาก็แคปทันกันทั้งประเทศจะให้ตูเปิดเผยตัวตนทั้งโลกเขามีแต่จะช่วยดูแลความปลอดภัยไม่ให้ได้รับอันตรายจากการเปิดโปงอำนาจมืดส่วนบ้านตูให้คนแฉเปิดเผยตัวตนวะคะนุ้งงงไปหมดแล้ว5555และท้ายที่สุดนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านลองมาฟังข่าวเกี่ยวกับเส้นทางการเงินของคุณบอยกันดูนะครับ สอบเส้นทางการเงินเสี่ยบอยเรียกทีมติดตามธรรมนัสเจ้าของโรงงานให้ปากคำสอบเส้นทางการเงินเสี่ยบอยเรียกทีมติดตามธรรมนัสเจ้าของโรงงานให้ปากคำร้องผบ.ตร.เตรียมเรียกเจ้าของโรงงานที่ถูกแอบอ้างให้ปากคำประสานปปง.สอบเส้นทางการเงิน วันที่ 10 มีนาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบ.ตร.เรียกคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนมาสอบถามความคืบหน้าผลการเข้าตรวจค้น 6 จุดเป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดชลบุรีที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการโพสต์ข้อความของนายสอนสุวีหรือว่าบอยอ้างว่าสามารถจัดหาหน้ากากอนามัยได้มากกว่า200ล้านชิ้นทำให้สังคมเกิดความตื่นตระหนกว่ามีการกักตุนสินค้าจำนวนมากเพื่อรอส่งขายต่างประเทศทั้งนี้การประชุมดังกล่าวเป็นการมอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมประเด็นสงสัยต่างๆโดยเฉพาะบุคคลที่มีการแอบอ้างถึงและภาพแต่ละภาพที่นำไปโพสต์ก็มีที่มาที่ไปอย่างไรเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสอนสุวีว่าทำธุรกิจใดเข้าข่ายผิดปกติน่าสงสัยหรือไม่ส่วนประเด็นที่จะให้ปปง.ตรวจสอบเช่นภาพที่มีการนำสมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินในบัญชี 300-400 ล้านบาทและเช็คสั่งจ่ายแต่ละฉบับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งคาดว่าจะทราบผลอย่างเร็วที่สุด 3-4 วัน สำหรับประเด็นที่นายสอนสุวีถ่ายภาพคู่กับตำรวจหลายนายพบว่าเป็นภาพในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งที่นายสอนสุวีไปขอถ่ายภาพด้วยโดยอ้างว่าเป็นที่ระลึก รายงานข่าวแจ้งว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกนายพิตินันท์รักเอียดคณะทำงานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาสอบปากคำประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเสี่ยบอยแต่ยังไม่จำเป็นต้องเรียกร้อยเอกธรรมนัสมาให้ปากคำเนื่องจากไม่มีภาพปรากฏในเฟซบุ๊กของเสี่ยบอยและยังไม่พบว่ามีการโพสต์ใดที่อ้างถึง ส่วนเจ้าของบริษัทเอกชนย่านหนองแขมจะเรียกมาสอบถามประเด็นเรื่องการทำธุรกิจที่ให้การว่าเคยส่งขายหน้ากากอนามัยให้กับทางการจีนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ระยะแรกๆส่วนเจ้าของโรงงานย่านมีนบุรีจะซักถามในประเด็นที่มีการตรวจสอบพบหน้ากากอนามัย 500,000 ชิ้นในโรงงานว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เตรียมส่งขายให้กับลูกค้าซึ่งเป็นร้านขายยา 3,000 ถึง 4,000 ร้านค้าจริงหรือไม่ซึ่งทั้งบริษัทเอกชนและโรงงานดังกล่าวตำรวจจะประสานข้อมูลให้กรมการค้าภายในตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด